พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอัญชิวรังอายาจทา สันติทะสัตตปรจักขจาติกา เดเทตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้จักได้อ่านหนังสือสัมมาทิฏฐิ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์โดย สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร พระนิพนธ์ครั้งที่สอง เรื่องอาหารสี่ต่อ รู้จักอาหารสมุทัยคือตัณหา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอาหารไว้สี่อย่างดังนี้ และพระสารีบุตรก็ได้แสดงตาม สัมมาทิฏฐิ ก็คือความรู้จักอาหารทั้งสี่เหล่านี้ว่า คำข้าวเป็นอาหารของกาย คือของรูปกาย ผัสสะ คือสัมผัส เป็นอาหารของนาม มีเวทนาเป็นต้น มโนสัญเจตนา หรือเจตนาความจงใจ เป็นอาหารของกรรม วิญญาณเป็นอาหารของนามรูป ต่อจากนี้ท่านพระสารีบุตร ก็ได้แสดงอธิบายให้รู้จักอาหารสมุทัย เหตุเกิดแห่งอาหาร ก็ชี้เอาตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก สัมมาทิฏฐิ ก็คือความรู้จักว่า ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นเหตุแห่งอาหารทั้งสี่ดังกล่าว รู้จักอาหารนิโรธ และแสดงต่อไปว่า ความรู้จักอาหารนิโรธ คือความดับอาหาร ก็คือความรู้จักว่าดับตัณหาเสียได้ ก็เป็นความดับอาหาร และปัญญาที่รู้จักดังนี้ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิคือ ความเห็นชอบ รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาหาร ต่อไปก็แสดงว่า ปัญญาที่รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาหาร ก็คือมรรคมีองค์แปด อันได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาหาร ปัญญาที่รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาหารดังนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ ดับภพดับชาติเมื่อดับตัณหา พิจารณาดูแนวอธิบายของท่านดังนี้ ก็จะพึงเห็นได้ว่า เพราะตัณหานี้เองเป็นโปโนภวิกา เป็นเหตุให้ถือภพถือชาติใหม่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้แสวงหาอาหารแห่งรูปธรรม แห่งรูปธรรม นามธรรม แห่งกรรม และแห่งวิญญาณอยู่ตลอดไป ซึ่งเมื่อมีอาหารเหล่านี้อยู่ ก็เป็นอันว่าไม่มีที่จะจบภพจบชาติ เพราะท่านต้องการแสดงในทางดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้น ก็คือดับภพดับชาติ เป็นแนวอธิบายในทางดับภพดับชาติ จึงได้แสดงว่าตัณหาเป็นตัวสมุทัยแห่งอาหาร และดับตัณหาเสียได้ ก็เป็นการดับอาหาร หรือเป็นอาการดับภพดับชาติ และมีมรรคมีองค์แปด นั่นแหละ เป็นทางปฏิบัติ แม้จะกล่าวว่าท่านแสดงมุ่งในทางดับภพดับชาติ แต่ก็เป็นสัจจะคือความจริงว่า ความสืบต่อภพชาติ ก็เพราะมีตัณหานี้เองเป็นตัววัตถุ เพราะสัจจะคือความจริงเป็นดังนี้ จึงได้มีพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า โลกอันตัณหาก่อขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อยังเป็นโลกก็เพราะยังมีตัณหาอยู่ เป็นตัวก่อให้เกิดขึ้น ดับตัณหาเสียได้ก็ดับโลก และก็เป็นการดับทุกข์ เป็นสัจจะคือความจริง แต่แม้เช่นนั้น เมื่อไม่ประสงค์จะดับโลก ไม่ประสงค์จะดับตัณหา ยังต้องการโลก ยังอยู่กับโลก ก็ปฏิบัติในการแสวงหาอาหารทั้งสี่นี้โดยทางที่ชอบ เพื่อจะได้ภพชาติที่ดีที่ชอบ ภพชาติในปัจจุบันก็เป็นภพชาติที่ดีที่ชอบ มีความสุข ภพชาติต่อไปก็มีความสุข ดังนี้ก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ท่านพระสารีบุตรจึงได้แสดงสัจจะคือความจริง และความที่มีปัญญารู้จักความจริงในเรื่องอาหาร ในเรื่องเหตุเกิดอาหาร ในเรื่องความดับอาหาร ในเรื่องทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาหาร ดังนี้แหละ คือเป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ และแม้จะเป็นข้อที่ต้องพิจารณา เรียกว่ายากขึ้นไปจากประการแรก แต่ก็สามารถพิจารณาให้เห็นสัจจะคือความจริงได้ และจะทำให้เข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นท่านจึงได้แสดงว่าเมื่อมีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นชอบ ก็ย่อมจะมีความเห็นตรง ย่อมจะมีความเลื่อมใส ไม่หวั่นไหวในพระสัทธรรม มาสู่หลักพระสัทธรรมนี้ อ่านมาว่าด้วยพระนิพนธ์ครั้งที่สอง เรื่อง อาหารสี่ จบ ขอยุติ อายังธัมมกถามยาภาสิตา สาทายสมันเตหิ สลเคตปา